วันนี้ให้เต๋าเรียน วิธี วางผ้ารองอาน นะครับ วางผ้ารองอานสำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะลองให้วางอานครับ ม้าจูนผมยังไม่เคยฝึก วางผ้ารองอาน หรือวางอานเลย นะครับ วันนี้จะเป็นวันแรก แต่ว่าเต๋า ได้ฝึกพื้นฐานอะไร ให้เขาจนนิ่งแล้วครับ เดี๋ยวทดลองดูนะครับ ม้าจูนยอมรับยอมรับผ้ารองอาน ไม่ได้ขัดขืนอะไร คราวนี้ดูว่าจะวางอานได้ไหม อานอันนี้จะเป็นอานประจำตัวของเขาเลยครับ อานนี้คืออานหลังที่สิบ ทีแรกผมตั้งใจ ทำมาเพื่อ เพื่อใส่หลังโปลิสนะครับ คือทำตั้งแต่ ตั้งแต่โปลิสเกิดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คาดว่าโปลิสจะใหญ่อย่างนี้ พอโปลิสใหญ่มาก ไอ้ส่วนที่ค้ำค้ำหัวไหล่ครับ กว้างไม่พอ แต่ว่ากว้างพอสำหรับจูน กว้างพอสำหรับน้ำค้าง
ไม่มีอะไรนะ
จูน ยอมรับอานแล้วก็อานก็พอดี พอดีสำหรับหลังเขา สิ่งที่จะยากต่อไปคือการใส่ ใส่สายรัดอก นะครับพอสายรัดอกรัดไปที่อกเขาม้าจะจักกะจี้ บางทีเขาก็จะสลัด วันนี้วันนี้คิดว่ายังไม่ไม่ฝึก ไม่ฝึกใส่สายรัดอกนะครับเดี๋ยวจะกลับไปฝึกเอาเอาเชือกมารัดอกเขาก่อน โดยที่ถอด โดยที่ถอดผ้ารองอานและถอดอานออก แล้วก็เอา เอาสายจูงมารัดอกเขารัดรัดอกเขา ถ้าทำได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็จะใส่สายรัดอกเขา เดี๋ยวผมจะให้เต๋าเรียนวิธี วิธีเอ ใส่สายรัดอก นะครับเต๋าเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งลูก คราวนี้เรารู้รอบประมาณเราก็เอาขึ้นสูงๆไว้ก่อนเลยลูกนั่นแหละดีมาก เวลาใส่ใส่รูให้ตรงไว้กันไว้ก่อนเพราะอย่างนั้น เวลาเรารัดเข้าไปที่อกม้า นะครับม้าเขาก็จะรู้สึกมัน มันไม่เท่ากัน เพราะว่าหัวเข็มขัดหัวเข็มขัดมันตรงกัน หัวเข็มขัดตรงกันแล้วก็รัดสองเส้น วันนี้ฝนตกวันนี้ที่ลำปางฝนตก เรา เราเรียน เอาม้าลงสนามไม่ได้ เราก็เรียนกันแบบ แบบอยู่กับที่แบบนี้ครับ อ่าคราวนี้ดึงให้ตึงเลยลูกดึง ของจริงของจริงดึงสายให้ตึงเลยเอาเอามามาถ่ายวิดีโอเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ เวลาใส่ม้าจริงๆนะครับเราก็จะจะพับเส้นนี้ขึ้นโอ้ สาย ม้าม้าตัวนี้ผอมผอมไปครับ <laughs> สายหมดนะครับถ้าของจริงจะเป็นอย่างนี้นะครับเราเราจะเอามือมือข้างหนึ่ง ดึงสายขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งกด โอ้ได้นี่ กดหัวเข็มขัดลงไป นะครับแล้วดึงข้างนี้ขึ้นมา ดึงขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็เอาลงไปแบบนี้ นะครับ อันนี้สายสายแบบนี้หลวม เราลองลองกลับไปดูฝั่งโน้นว่า ดูฝั่งโน้นว่าว่าไอ้สาย สายรัดอกไอ้ไอ้เส้นเนี้ยยังมีรูพอไหมนะครับเดี๋ยวผมจะให้เต่าทำฝั่งโน้นอันนี้หลวมครับเอามือเข้าได้ หลวม โอ้ยังมีเหลืออีก ครับ เอาเอามือข้างหนึ่ง เอาเอาผ้านี้ขึ้นไปลูกเอามือนี้เอามือหนึ่งดัด จับอย่างเงี้ยเอามือเอาศอก เอาศอกกัน เออศอกกันฝั่งโน้นไว้ <laughs> ดูเก้งกลางเห็นไหมครับ อันที่จริงเต่าต้องเอามือซ้ายเป็นมือดึง มือมือซ้ายลูกมือซ้าย
มือซ้ายดึง
ดึงขึ้นเออถึงจะมีแรง
อ๋อ
เอามือซ้ายดึงขึ้นแล้วมีแรงแล้วมือขวากด นะครับเวลาเราดึงสายสายรัดอกอ่ะ เราเราจะต้องกระชากขึ้นไปข้างบน นะครับกระกระชากขึ้นไปข้างบนแบบนี้ถึงจะมีแรง นั้นยัง ยังยังมีอีกรูนึงเอาดึง
อ่าอันด้านนี้หมดแล้วครับ
อ๋อลองดึงฝั่งอีกฝั่งที่ นะครับวิธีก็คือแบบนี้นะครับ วิธีคือแบบนี้ เวลาเราจะดึง ดึงสายขึ้นนะครับเรา เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เวลาดึงนะครับถ้าดึงอย่างเงี้ยไม่มีแรง ถ้าดึงฝั่งอย่างเงี้ยไม่มีแรงเราจะต้องจะต้องดึงอย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นแบบเนี้ย เอามือนี้ดึงแล้วก็มือนี้กดแล้วมือนี้ดึงมือนี้กด ดึงดึงดึงแบบนี้ไม่มีแรงครับ ต้องต้องดึงอย่างนี้แล้วก็ขึ้น นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหลายวันก็เก่ง โอเค ถ้าม้าตัวสูง ม้าตัวสูงแล้วยกศอกขึ้นสูงไม่ได้ เราจะต้อง เราจะต้องยก เราจะต้องจับ แล้วก็ ดึงลักษณะนี้ นะครับ เราจะมาฝึกกับม้าต่อนะครับ ฝึกว่าให้เขาชินกับสายรัดอก วิธีทำก็คือ เอาเอาเชือกพาดพาดตัวเขาเข้าไป พาดแล้วก็ดึง นะครับ แล้ว ทีนี้ถ้าถ้าจะให้ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างนะครับ เต๋าจะต้องหัด หัดถือถือเชือกเส้นบนคล้ายๆกับดึงสายรัดอกเมื่อกี้ครับ ดึงออกปะดึง
อันนี้
เออนั่นนั่นแหละนั่นแหละต้องต้องหงาย
เส้นนี้ใช่ไหมครับ
ต้องเอา แต่ต้องจับอย่างนั้นแหละ จับเอานิ้วก้อยน่าจะนิ้วก้อยลงลงข้างล่าง
ก็ข้างล่าง
นิ้วก้อยลงข้างล่างครับ แล้วก็แล้วก็หยุดหยุดเส้นล่างไว้ดึงเส้นบน ตึกหนึ่ง เดี๋ยวแล้วก็ปล่อย ดึงตึกหนึ่งแล้วก็ปล่อยดึงตึกหนึ่งก็ปล่อยเพราะฉะนั้นเราฝึกม้าด้วยแล้วเราก็ฝึกหัดหัดว่าถ้าเราจะดึงสาย รัดเข็มขัดจริงๆเราจะดึงยังไงไปด้วยนะครับได้ประโยชน์สองต่อ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
อืม
ถ้าฝึกอย่างนี้อีกสักสองวันแล้วเราค่อยใส่นะครับถ้า อย่างอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอครับ ถ้าเราฝึกค่อยๆฝึกทีละขั้นถ้าเขาไม่ตื่น ก็ดีไป นะครับถ้าตื่น แก้ไขยากมากครับเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆค่อยๆทำ นะครับอย่าไป อย่าใช้วิธีหักล้าง ค่อยๆค่อยๆให้เขารู้สึกช้าหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย